แต่ก็อย่าลืมนะว่านี่คือข้อเสียของโครงการบ้านยูนิตน้อย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อย่างแรกเราจะเหงามากเพราะมีเพื่อนบ้านน้อย
ถ้าจะเอาให้เห็นภาพนะ อย่างซอยเนี้ย บ้านก็ติดกันอยู่แค่ไม่กี่หลัง ส่วนตัวไปอ่ะ ส่วนซอยที่เห็นหรือบ้านหลังที่เห็นอยู่เนี้ยนะ เราก็ยังขายอยู่นะคะ
ส่วนกลางมันก็ใหม่เกินไปเพราะว่าคนใช้น้อย ก็ไม่มีอะไรเสียหาย นิติก็ดูแลง่าย แล้วใหม่ขนาดนี้ใครจะกล้าใช้เกรงใจตายเลย
ไม่มีการแข่งขันมันคงจะน่าเบื่อมาก ถ้าเกิดเราอยากจะขายบ้านขึ้นมา
ก็จะมีคู่แข่งน้อยมาก เพราะบ้านมีไม่กี่หลัง แบบนี้จะหาความท้าทายจากที่ไหน
เกิดความน้อยใจ คือพอลูกบ้านน้อยเนี่ย พี่นิติกับพี่ยามเขาก็ดูแลได้ทั่วถึง ไอเราก็นึกว่าสำคัญแค่เรา แต่ที่ไหนได้สำคัญทุกคน
ถ้าใครรับข้อเสียของที่นี่ได้ มาจองกันนะคะไพรวี่ 5 ค็อทเทจบุยใบค่ะ